สวัสดีค่ะ กลับมาเจอบีอีกแล้ว ขอปรับกล้องนิดนึง วันนี้จะมากินแกงเขียวหวานไก่นะคะ เขียวหวานไก่ก็จะใส่พวกตีนไก่พวกอะไรเงี้ย อันนี้จริงๆแล้วบีทำตั้งแต่เมื่อวันวันอังคารแล้วค่ะ วันอังคารแล้ว ก็ได้กินหลายวันหน่อยหม้อใหญ่ก็คือใส่ไก่ทั้งแบบทั้งถุงเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยได้กินนานหน่อย เดี๋ยวบีกินไปด้วยแล้วจะตอบคอมเมนต์ไปด้วยนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้คอมเมนต์เข้ามาเยอะแล้วบีไม่มีแรงที่จะที่จะตอบบอกตามตรง คือบีน้อยแล้วก็เสียใจมาก จริงๆ คือแบบจริงๆแล้วบีอยากจะหยุดทำวิดีโอเลย คือ อ่า เดี๋ยวบางคนอาจจะรู้บางคนก็อาจจะไม่รู้นะคะ คือ ขอระบายก่อนแล้วกันเนาะ คือคือ การที่บีทำวิดีโอแล้วคนถามเข้ามาเยอะมาก แล้วคนก็อยากจะรู้เอาเรื่องส่วนตัวบ้าง เรื่องครอบครัวบ้าง เรื่องการใช้การการการอยู่การใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ย มันเป็นยังไง บีก็ได้ถ่ายทอดออกไปให้ดูแล้ว แล้วจะเอาอะไรอีก คือมีคอมเมนต์คอมหนึ่งคือคอมเมนต์มาบอกว่า คือคือ คอมเมนต์ที่บี ที่ใส่เสื้อทหารนะคะ ที่ทำทำทำเดี๋ยวบีขอดูก่อนนะทำอาหารตอนเย็นน่ะ ทำอาหารตอนเย็นก็คืออ่าอบปลา ปลาอบอาหารเย็นแล้วก็บวกกับอาชีพ สามีบี สามีที่ถามกันเข้ามาเยอะนะคะ คือรู้ไหมรู้ป่ะคือปกติแล้วอ่ะบีทำวิดีโออ่ะคือมันก็แค่จะแบบ สามพัน สี่พัน ห้าพัน คือคนดูบางอันก็จะพันกว่าด้วยซ้ำ แต่เผอิญว่าแล้วพอบีใส่บวกกับอาชีพของสามีนี่แบบยอดวิวขึ้นไปแบบหมื่นสองอะไรเงี้ยคือมันก็ หมายมันก็บอกแล้วว่าคืออ่าคนน่ะอยากจะรู้ว่าสามีบีทำงานอะไร เพราะคนขอเข้ามาแล้วบีก็อธิบายให้ฟัง แล้วพออธิบายให้ฟังแล้วทำไมคือต้องมาด่ากันด้วย คืออันนี้อันนี้คือบีน้อยมาก บีอ่านข้อความวัน อาทิตย์ก็คือจันทร์ทั้งคืนน่ะคือบีไม่ได้นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือบีไม่เข้าใจคือไม่เข้าใจทำไมต้องแบบมาด่ากัน พออ่านเสร็จพอ เขาว่าบีเสร็จปุ๊บอะคือคือเขาว่าบีแรงมากเลยนะ คือบีไม่ใช่คนดีนะคะ บีจะบอกให้ แต่ว่าบีไม่เคยด่าใครเลย บีบอกตามตรงคือบีสาบานได้ คือบีไม่เคยด่าใครเลย แล้วมาด่าบีในเนี้ย คือถ้าสมมติว่าไม่ชอบก็กดไม่ชอบไป แล้วก็คือกดผ่านไป แต่คือ คือด่าไม่พอแล้วคือทำไมคุณไม่บอกหน่อยว่าคือแบบ คือเขาด่าบีบอกว่าคืออีตอแหล ดูก็รู้แล้วว่าพูดโกหก บีดูวิดีโอบีซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือแบบ กูโกหกตรงไหนวะอะไรคือแบบบีต้องมานั่งคิดคืนนั้นบีนอนไม่หลับเลยเอาเอาเอาจริงๆนะ คือแบบบีรู้สึกแบบ เฮ้ยมันไม่แฟร์กับบีอะคือบีทำแล้วถ่ายทอดไปคือ ถ้าบอกว่าบีโกหกช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าโกหกตอนตรงไหน ถามเลยบีว่าโกหกตรงไหน คือบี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 ดูวิดีโอของตัวเองแล้วดูสองรอบสามรอบคือยังยังหาไม่ได้เลยว่าบีโกหกตรงไหนบีอยากจะรู้จริงๆอันนี้คือแบบบี คือแบบโคตรนอยเลยบีจริงๆนะ คือบีบีไม่เข้าใจอะทำไมต้องแบบ เฮ้ยอีตอแหลคือมันแรงมากเลยนะคือสำหรับคนที่ ไม่ด่าและไม่พูดคำหยาบแบบจริงๆเพราะบีไม่เป็นบีไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นไงคะบีก็เลยรู้สึกแบบ อะไร ทำไมต้องแบบ ว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นนะคะมันเป็นวิดีโอที่แบบ มันมันเป็นคำพูดที่แบบรุนแรงมันกระทบกระทั่งจิตใจบีมากๆจริงๆนะถ้าคือถ้าใครได้ติดตามคือไม่ใช่แค่ว่าคือเข้ามาดูเสร็จปุ๊บ บีมีอะไรบีบอกคือมามาเที่ยวสิมาเที่ยวหากันสิอยากรู้ว่าบีมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะบีจะบอกให้คือบีไม่อยากจะแบบ ถ้าเราพูดไปมันจะเหมือนเราโอ้อวดจริงๆแล้วมีบีเยอะมากกว่าที่บีพูดออกไปในวิดีโอแต่ด้วยความที่ว่าคือ คือจะพูดไปเพื่ออะไรใช่ปะคะคือมันไม่ใช่เรื่องที่จะพูดไปอะไรเงี้ย บีก็เลยงงคนแบบ เฮ้ยนักเลงคีย์บอร์ดนี่มันพูดอะไรก็ได้นะแต่บีเป็นคนที่อ่านคอมเมนต์ไงคะเป็นคนที่อ่านคอมเมนต์เป็นคนที่อยากจะตอบทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์แต่คือบีเห็นแล้วก็ คือคือบีรับไม่ได้คือคือมันต่ำเกินไปบีบอกอย่างนี้เลยคือมันต่ำจริงๆคือ ไม่รู้ว่าคือแบบ คือคือบอกเลยคือคือรับไม่ได้อะคือรับไม่ได้คือจริงๆแล้วคือเราควรจะ ทำใจไว้นะส่วนหนึ่งว่าจะเจออะไรแต่ว่าคือ เท่าที่บีไปดูวิดีโอบีแล้วอะคือ คือพูดโกหกตอแหลตรงไหนคือคุณช่วยอธิบายให้บีฟังหน่อยได้ไหมว่าบีโกหกตอแหลตรงไหน คืออยากจะรู้จริงๆไม่ใช่แค่ว่าเข้ามาดูหนึ่งวิดีโอแล้วตัดสินเลยคือคือมันไม่ใช่นะตรงตรงนั้นนะคือ คือผ่านนะคะคือผ่านคือ โหคือแบบเกือบสองคืนนะไม่ได้นอนคือแบบบีก็เล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็บอกเฮ้ยมันมันเป็นไปได้คือแบบแต่ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรเงี้ยแต่คือแบบคือไม่สนใจไม่ได้เพราะว่าบีบีแคร์คนที่มาดูวิดีโอบีแล้วบีก็อยากจะถ่ายทอดบีก็อยากจะบอกจริงๆว่าที่นี่มันเป็นอะไรยังไงคืออะไรยังไงตรงไหนเข้าใจปะคะคือแบบถ้าคนได้ติดตามกันอะ งงมากงงงงกับชีวิตมาก คือชีวิตของคนคนนั้นนะคะพูดถึงอะ คือเพราะปกติด้วยความที่แบบบีไม่ว่าใครบีชอบมองโลกในแง่แง่บวกไงคือมามามา มาเจอแบบนี้มันก็เลยรู้สึกแบบ เฮ้ยจะทำวิดีโอต่อไปดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย รู้สึกนอยนอยมากเลยบี บีก็เลยแบบ หลังจากนั้นนะบีก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครอีกเลย คือคือคือบีไม่มีแรงตอบบอกตามตรงคือแบบคือบีไม่มีกระจิตกระใจที่จะตอบอะไรเงี้ย เพลีย คือดูก็รู้แล้วว่าพูดโกหก คนที่จะมาอยู่คนที่จะมาฟินแลนด์นะคะ มาเที่ยวหาบีได้นะ พูดถึงนะ เดี๋ยวบีพาไปเที่ยวไปเที่ยวไปกินไปช็อป คืองงอ่ะ คือเรา คือเขาอยากรู้อะไรเราก็บอก คือบอกทุกอย่าง พอบอกเสร็จปุ๊บ หาว่าโกหกตอแหล เฮ้ย ไม่ใช่นะคุณ คุณต้อง คุณลองไปนั่ง คุณลองไปนั่งดูดีๆนะ คือแบบ คุณลองไปคิดดูนะ คนที่อยู่ อย่างที่บีบอกไป บีทำ YouTube บีไม่ได้ตังค์จาก YouTube สักบาทเดียว คือแล้วบีจะทำให้คนด่าทำไมใช่ปะคะ คือบีบอกไป อ่ะ คนอยากรู้บีก็บอกไป ทำก็คือแบบจะอยากจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอะไรเงี้ย คือบีรู้อะไรมากมาย คือทำอย่างเราอยู่ฝั่งยุโรปใช่ไหม เราก็ไม่รู้หรอกอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นยังไง ถึงจะอยู่ในฝั่งยุโรปอะ อย่างเช่นคนที่อยู่อ่าเยอรมันอยู่อะไรเงี้ย ก็เข้ามาคอมเมนต์ ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันอยู่อังกฤษอยู่อะไรเงี้ย ก็อยู่เดนมาร์กอะไรก็แล้วแต่อิตาลี ก็คือเข้ามาเมนต์แบบเอ้ยฝั่งนี้ไม่เห็นมีเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็จะแบบเอ้ยฝั่งนี้มีนะ แต่แบบนี้ไม่มีนะอะไรเงี้ย คือแบบเราก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ คือแบบ ก็อยากจะปลงนะ แต่ แต่บางทีมันก็ปล่อยผ่านไม่ได้ คือแบบมัน เฮ้ย คือมันก็เกิดความสงสัยอะค่ะว่า อะไร คืออะไรอะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ พอบีอ่านคอมเมนต์เสร็จปุ๊บบีลบเลย คือบีทำใจไม่ได้อะ พูดแล้วก็เครียดนะบีเครียดจริงๆนะเพราะบีให้ความใส่ใจแล้วก็อะไรแบบเนี้ยคือคนที่ เข้ามาคุยกับเราแบบบีไม่ได้หมายถึงว่าคือทุกคนต้องคอมเมนต์ แล้วก็อวยบีบีไม่ได้ต้องการอย่างนั้นคืออย่างพี่คนหนึ่งที่เขาบอกว่าคือพี่เขารู้เรื่องเกี่ยวกับ การเป็นอยู่ของคนยุโรปอะไรเงี้ยคือแบบอันนั้นนะดีมากจริงดีมากจริงขอขอขอบอกเลยคือมันควรจะเป็นอย่างนี้นะเออบีพูดผิดตรงนี้บีอะไรอย่างนี้นะอะไรเงี้ยบางอันที่แบบว่า ที่บีรู้มากกว่าแต่บางทีบีไม่ได้ใส่ใส่รายละเอียดเข้าไปในตรงคอมเมนต์น่ะคือบางทีมันก็ยากที่จะแบบจะเขียนอะไรเงี้ย เราก็เขียนต่อๆก็คุยกันมาเรื่อยๆมันก็เออใช่แบบอย่างที่พี่พูดมันก็ถูกคือคืออย่างนี้มันจะดีกว่าไหมอะคือแบบไม่ใช่มาด่ากันแบบเนี้ยเอ้ยงงมากเลยคือเหมือนกับอย่างที่บีเขียนใต้คอมเมนต์เหมือนกับ คือ เหมือนกับมารู้ชีวิตบีมากกว่าบีอีกอะเข้าใจปะคะคือแบบ อยู่ใต้เตียงบ้านบีเหรอบีถึงได้ถามไงคือแบบเฮ้ยอะไรไม่เข้าใจ บีมาบ่นให้ฟังนะคะคลิปนี้จริงๆคือบีเครียดบีเซ็งบี บีไม่ชอบแบบนี้คือบีไม่ชอบคนแบบนี้ จะว่าใครจะอะไรคืออธิบายมาอีกนิดนึง หาเหตุผลมาว่าเขาโกหกตรงไหนอะไรยังไงนะคะ คือถ้าถ้าถ้าจะคอมเมนต์คือไม่ดีกันน่ะคืออย่ามาด่ามาว่ากันเลยคือมันไม่ใช่เรื่องอะคือแบบ คือมีปมด้อยอะไรเหรอคือแบบ เราก็ไม่ได้รู้จักกันไม่ได้อะไรคือแบบแล้วบีก็ไม่มีศัตรูไม่มีไม่เคยว่าใครไม่อะไรคือแบบแล้วมาเจออย่างนี้บีก็เลยรู้สึกแบบอะไรวะคือแบบมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ